ครับสวัสดีท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับผมร้อยเอกทวีเกียรติชูลมหัวหน้าชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็งที่สามสองศูนย์สี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม ส่วนแยกสองนะครับวันนี้ ที่ท่านได้รับฟังไปเมื่อกี้นะครับเป็นการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กระผมนายนพดลศักดิ์สิริทันตะวัน เป็นเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้านเข็กน้อย วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์ความรู้เรื่องกัญชา กัญชาเป็นพืชล้มลุกมีใบเป็น กัญชามีสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทหรือสาร ที เอช ซี มีฤทธิ์ทำให้ติดและเมา มีสรรพคุณทางยาที่สามารถพัฒนามา เป็นยารักษาโรคได้ กัญชามีฤทธิ์ต่อจิตประสาทกระตุ้น กด หลอนหรือผสมผสาน ถ้าเป็นการกระทำเพื่อการค้าต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบห้า ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาท โดยไม่ได้รับอนุญาตยังคงมีความผิดตามประมวลกฎหมายยาเสพติด
โรงเรียนบ้านขิกน้อย เทียชุดชคส เทียชุดชบข ที่เปอศูนย์เปลาชคสที่เปอออี ย้อนจงเดอหนอเปโรงเรียนบ้านเข็กน้อย เทียเดี๋ยวมั่วกิจกรรมการออกบูธเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิดกจั่ว เทียเดี๋ยวมั่วการแสดงเดอะทูบีนัมเบอร์วันโรงเรียนบ้านเข็กน้อย เดี๋ยวมั่วกิจกรรมการแจกหน้ากากอนามัยเทียแอลกอฮอล์จัวเตเจ้าเปชัวเล็กชัวตู้ เดี๋ยวเนาะจึงเดี๋ยวมั่วการชาชั่วโควิดกับจั่ว บริการเจียบละเฮาฟรีเจ้าจะเป้มีหยัว เดี๋ยวมั่วกิจกรรมตั้งแต่เถาเปล้าโมงเจ้าใบจี้โมงเดินหน้าตลาดนัด กองร้อยอาสาสมัคร ทหารผ่านศึกชาวเขาหมู่ที่เปลาเดินนอไปเถาก่อนเนตัว เยี่ยมเป็นเดอรู้บูเทียว
การจัดงานจิตอาสาของเยาวชนใน ชุมชนนะครับเป็นความเข้มแข็งของชุมชน แล้วก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องกัญชานะครับห่วงใย พี่น้องที่ ในห่วงหยุดยาวเทศกาลมหาสงกรานต์ของคนไทย หรือว่าประเพณีปีใหม่ไทยนะครับขับรถด้วยความ ระมัดระวังนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยไปถึงบ้านแล้วก็ได้ไป รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่โรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับตามมาตรการ ป้องกันโควิดนะครับเพื่อไม่ให้ มีการแพร่ระบาดนะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจนะครับปลอดภัยจากโรค ร่ำรวยเงินทองตลอดปีนะครับด้วยความปรารถนาดีจากชุดชบขที่สามสองศูนย์สี่ครับ